ดีจ้า ถึงเวลาทำกับข้าวแล้วนะคะ ก็มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคย วันนี้จะทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ เป็นอาหารจีนนะคะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องสูตรจีนนะคะ โอเค เรามีไข่สี่ฟอง จะใช้ตุ๋นทำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทำกินสองคนนะคะ ไข่สี่ฟองพอ มีไข่สี่ฟอง เดี๋ยวมาดูเครื่องกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีกุ้ง กุ้งแกะแล้วนะคะ กุ้งแกะแล้วหั่น ตัวหนึ่งก็จะหั่นครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เอาไส้เอาอะไรออกแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วจ้า หั่นเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ จะครึ่งหนึ่งพอนะคะ เราจะใส่กุ้งด้วย ใส่หอยเชลล์แห้ง หอยเชลล์แห้งนี่แช่น้ำไว้1 คืนแล้วนะคะ หลังจากแช่น้ำแล้วก็เทน้ำออกเลยทีนี้ก็บี้บี้บี้ให้มันแตกออกจากกันแล้วเราจะใส่หอยเชลล์แห้งด้วยจ้า แล้วก็มีผักใส่ด้วยนะคะ ก็มีแครอทหั่นชิ้นเล็กๆ อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็หั่นมาแล้วจ้ะ แครอทข้าวโพด เม็ดถั่วเขียว เม็ดถั่วลันเตานะคะ เม็ดถั่วลันเตาจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ตีไข่ก่อนจ้ะ ไข่สี่ฟองนะคะ เรามาดูกันว่าไข่สี่ฟองได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่น้ำให้พอดีกันจ้ะ ไข่สี่ฟอง ไข่สี่ฟองได้เกือบหนึ่งถ้วย สี่ฟองน้อยเกินไปหรือเปล่าเอาเพิ่มอีกหนึ่งฟอง เป็นห้าฟอง รู้สึกจะน้อยเกินไปไข่ห้าฟองนะ ไข่ห้าฟองได้ประมาณหนึ่งถ้วย โอเค ได้หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยพอดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันหนึ่งถ้วยพอดีจ้ะ เพราะเดี๋ยวต้องใส่น้ำก็หนึ่งถ้วยเหมือนกัน ไข่หนึ่งถ้วยนะคะ ไข่ห้าฟองก็ได้หนึ่งถ้วยเทเข้าไปในนี้นะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าก็หนึ่งถ้วยคือกันจ้า น้ำเปล่าก็หนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตีไข่ ตีไข่ ใครจะตีไข่ก่อนก็ได้นะคะ ใส่น้ำทีหลังก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ตีไข่ก่อน ใครจะตีไข่ก่อนก็ได้ ใส่น้ำตีเข้าไปก็ได้นะคะ ใส่น้ำแล้วมันก็จะตียากหน่อยนะ บางคนก็บอกว่ายาก บางคนก็ว่าง่าย แต่สำหรับเราเราง่ายมากเลย เนี่ย คนๆอย่างนี้นะคะ ตีไข่ก่อนก็ได้ ผสมน้ำไปก็ตีเข้าไปก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามากรองจ้ะ เดี๋ยวจะไปนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนถาดก่อน ใช้กะละมังใหญ่แล้วกัน อันนี้เล็กไป กลัวจะไม่พอ เพราะเดี๋ยวจะผัดเครื่องใส่ไปด้วย โอเค ตีไข่ก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะผัดเครื่อง อันนี้เป็นไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ โอเค เราจะมากรอง ใส่กะละมังนึ่งใส่กะละมังจ้า กรองก่อนนะคะ โอเค ถ้ากรองแล้วฟองมันจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ฟองมันไม่ลงไปข้างล่างนะคะ โอเค เราจะเตรียมนึ่งนะคะ ได้แล้วจ้ะ จะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ เตรียมนึ่งจ้า น้ำเดือดแล้วจะใส่ลงไปนึ่งนะคะ นึ่ง10 กว่านาทีจ้า โอเคจ้า เสร็จแล้วนะคะ นึ่งไม่ถึง10 นาทีจ้ะ นึ่งไม่ถึง10 นาทีนะคะ โอเค ยกลงจ้า ยกลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่อง ขอเวลาแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ มาจ้ะ ลองมาทำซอสนะคะ มีหอยเชลล์ เราใส่กุ้งทีหลังนะคะ ทำซอสเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ใส่หอยเชลล์เข้าไปผัด ผัดสักพักหนึ่งพอกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ผักเข้าไปจ้ะ ใส่ผักเข้าไปใส่พริกไทย ใส่น้ำตาล น้ำมันงาซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ทีนี้ก็ใส่กุ้งลงไปจ้ะ ใส่กุ้งลงไปได้เลยนะคะ เตรียมทำแป้งเปียกจ้ะ เตรียมทำแป้งเปียกเลยนะคะ ใส่แป้งเปียกเข้าไปจ้า ให้มันออกเหนียวๆนะคะ ให้มันออกเหนียวๆหนืดๆนะคะ โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วจ้ะทีนี้เราก็ราดลงไปในไข่ที่เรานึ่งตะกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปจ้า ราดลงไปเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องสูตรจีนจ้า มาจำมาดูเมนูต่อไปเป็นนึ่งปลาจาระเม็ดล้างสะอาดแล้วนะคะ บั้งทีเดียวนะคะ โอเค ใส่พริกไทย พริกไทย ประมาณนี้ น้ำตาล 1 ช้อน ประมาณนี้ น้ำมันงา ไชโป๊หวาน ใส่ไชโป๊หวานใส่ไม่หมดนะคะ ใส่พอดีพอดีจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวประมาณนี้ โอเคใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ขิงเข้าไป ใส่ขิงนะคะ ใส่ขิงเข้าไป จะใส่ขิงก่อนก็ได้ ใส่ขิงทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นเราจะใส่บ๊วยดอง ใส่บ๊วยดองนะคะ ใส่บ๊วยดองเม็ดหนึ่งอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะจะเปรี้ยวจ้ะ ใส่เยอะแล้วมันจะเปรี้ยว ใส่บ๊วยดองบ๊วยดองนะคะ เม็ดหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปบ๊วยดอง ฉีกก่อนนะคะ ส่วนเม็ดแล้วก็เอาไว้ในท้อง ส่วนเม็ดมันก็เอาไว้ในท้องปลาจ้ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ เตรียมนึ่งแล้วจ้ะ เตรียมนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปนึ่งประมาณ 7-8 นาทีนะคะ 7-8 นาทีจ้า มาจากครบเวลาแล้วนะคะ โอเค ปลาเลยมันจะมีน้ำนะคะ เราไม่เอาน้ำเราเทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกก่อนจ้า เทน้ำออกก่อนนะคะ โอเค หลังจากเราเทน้ำออกแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วโรยต้นหอมแล้วทีนี้ก็ทำน้ำมันร้อนๆราดลงไปจ้ะ ซีอิ๊วพอประมาณนะคะ ประมาณนี้จ้ะ ต้นหอมซอยทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปจ้า ยกลงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำน้ำมันร้อนๆก่อนแล้วก็ราดลงไป มาจ้าเรามาทำน้ำมันนะคะทำน้ำมันร้อนๆราดลงไปในตัวปลา น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันพอประมาณ ประมาณนี้โอเคราดน้ำมันมาเยอะน้ำมันพอประมาณ ไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเลี่ยน เดี๋ยวมาดูกันจ้า โอเคจ้ะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะราดลงไปในตัวปลานะคะ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปลานึ่ง ปลานึ่งนะคะ ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ทานข้าวกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ